สวัสดียามเช้านะครับสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กันที่โรงแรมลารีน่ามาร็อก อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ก็เตรียมตัวเดินทางจากอำเภอปากช่องสู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับก็เป็น อี พี ที่สามของการเดินทางของเรานะครับ หลังจากที่เราแวะพักระหว่างทางเป็นเวลาสองคืนนะครับสำหรับวันนี้เราก็เดินทางสู่ปลายทางนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผู้โดยสารก็นำสัมภาระมาเก็บที่รถเรียบร้อยนะครับ ออกเดินทางแปดโมงเช้านะครับ จากอำเภอปากช่อง วันนี้จะแวะพักรับประทานมื้อเที่ยงกันที่อำเภอนางรองนะครับ วันนี้จะชิมขาหมูนางรอง ขาหมูชื่อดังของจังหวัดบุรีรัมย์กันครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศการเดินทางนะครับ ไปชมกันเลยครับ ระหว่างทางนะครับก็จะมีร้านขายขนมเปี๊ยะนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ตลอดนะครับช่วงนี้นะครับ มีหลายร้านเยอะมากนะครับ เส้นระหว่างปากช่องไปโคราชนะครับ เลยปากช่องมาหน่อยนะครับ ก็จะเจอ ทางมอเตอร์เวย์นะครับ กำลังก่อสร้างมอเตอร์เวย์นะครับ บางจุดก็เสร็จแล้วนะครับ แต่ยังไม่เปิดใช้นะครับ อีกหน่อยก็ มาภาคอีสานนี่ก็วิ่งสบายเลยครับ มีมอเตอร์เวย์ให้ใช้นะครับ
ที่โคราชไปโยบุรีรัมย์เนี่ยที่
มาก็นอนบุรีรัมย์สามคืน
อืมมาเอง มาเองโอ้ยไม่โตที่เราต้องมาบุรีรัมย์
กระบี่ก็ได้อยู่บุรีรัมย์ไป
เจ็ดแปด เจ็ดแปดเก้า
ยินดีต้อนรับสู่โคราชนะครับ
มาเองหกเจ็ดแปด
ไอ้ข้องไอ้กันตังวันนี้ในอันประคุณใจ
ก็จะเห็นวิวของเขื่อนลำตะคองนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ
คุณกินยิบไปมาทางนี้ ก็ลงคอยไม่เมื่อแบบนี้ ซึ่งแต่ว่าลบมาราคาลบมาจากปันรู นะซึ่ง เรา เราพูดนะเรา
เดี๋ยวก็จะแวะจุดชมวิวนะครับ ที่เขื่อนลำตะคองนะครับ
เล่นเล่น เล่นลบไหม
ราคาลบจากมาหนุ่มรูเลย
เราพาไปเราไปออกประคุณใจเลย
จุดนี้สวยงามมากนะครับ
อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้ออกอัน
ใช่ใช่
ไม่ได้มาตามมันรอบ
ส่วนท้าวสุรนารีนะครับ
เรามาเนี่ยก็ไม่ นุก
จุดนี้นะครับจะมองเห็นถนนมอเตอร์เวย์นะครับเป็นทางยาวสวยงามนะครับจุดนี้นะครับ บริเวณเขื่อนลำตะคองนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะ
ไม่ไม่ไกลหรอก
จุดชมวิวนะครับเขื่อนลำตะคองนะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะแวะที่เขื่อนลำตะคองสักยี่สิบนาทีนะครับนะ ให้ทุกคนได้ใต้ฟาร์มนะครับ
เราก็อยู่ที่จุดชมวิวเขื่อนลำตะคองนะครับ เราจะจอดฝั่งนู้นนะครับ เสร็จจากนี้นะครับก็มุ่งหน้ายาวนะครับสู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ชมบรรยากาศกันนิดหน่อยนะครับ นี่ลูกค้าของเรานะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นเขื่อนลำตะคองนะครับที่จุดถ่ายรูปนะครับ เจอกับทีมงานมะนวงทัวร์นะครับมาจากจังหวัดตรังเหมือนกันนะครับ มาจอดที่จุดชมวิวเขื่อนลำตะคองเหมือนกันนะครับ น่าจะไปทางบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็แยกจากมิตรภาพนะครับเข้าสู่หมายเลขสองสี่นะครับเพื่อจะวิ่งไปสู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เส้นนี้นะครับก็จะวิ่งออกบุรีรัมย์ได้เลยนะครับ
ขาหมูก้านึง
ผ่านอำเภอนางรองนะครับ
โอ้จานนึงอ่า แต่ก็
กะว่าประมาณ
อะไรต่าง
อีกสองชั่วโมงนะครับน่าจะถึงบุรีรัมย์นะครับ
ผมมู
ตอนนี้เราก็ถึงอำเภอนางรองนะครับเดี๋ยวจะแวะ ทานมื้อเที่ยงนะครับขาหมูนางรองนะครับ
ไม่เนี่ยกันมาเนี่ย เป็นอยู่ยามยามยาม เอ๊ะต่อนั้นนะว่าพี่ชาย ต่อ ต่อไอ้ ตัวเย็น ได้ต่อไป
นางรองนะครับแวะ ทานข้าวขาหมูกันนะครับ ร้านจิ้งงำนะครับ มานางรองถ้ามาทานขาหมูมาไม่ถึงนางรองนะครับ อิ่มแล้วก็ออกเดินทางกันต่อนะครับสู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อีกประมาณสี่สิบกิโลนะครับก็จะถึงตัวจังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะครับ บรรยากาศสองข้างทางนะครับ ก่อนจะเข้าตัวเมืองบุรีรัมย์นะครับ ถึงตัวเมืองบุรีรัมย์กันแล้วนะครับ ฝนเริ่มตกนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางถึงจังหวัดบุรีรัมย์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ได้แวะพักระหว่างทางเป็นเวลาสองคืนนะครับ โดยคืนแรกก็จะพักอยู่ที่โรงแรม เอส ดี แอล วี New ปิ่นเกล้านะครับ และคืนที่สองก็จะอยู่ที่โรงแรมลาลีน่ามาร็อก อำเภอปากช่องนะครับ โดยจะอยู่ใน อี พี ที่หนึ่งและ อี พี ที่สองนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะย้อนไปดูได้นะครับ สำหรับที่พักของเราคืนนี้นะครับที่บุรีรัมย์ก็คือโรงแรม ทีเร็กบุรีรัมย์บูติกโฮเทลนะครับ บรรยากาศโรงแรมก็ดีมากนะครับลูกค้าเข้าที่พักเรียบร้อยนะครับ สำหรับเราคืนนี้นะครับก็ จะนอนรถบ้านกันนะครับ ทางโรงแรมจัดรถบ้านไว้ให้นะครับ รถบ้านแบบนี้นะครับ ก็สะดวกสบายดีนะครับมีห้องน้ำ เรียบร้อยนะครับข้างในนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การรับชมให้การติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ